ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวฬุทัยญา คงรีรัมย์ เกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 จบการศึกษาปริญญาตรี เอกการบัญชี ภายใต้การบริหารงานโดย นายทวีชัย ศรีรับศรี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอม่วง 30 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ตั้งอยู่ศาลาประชาคมหมู่ 1 บ้านไผ่ใหญ่ ตำบลไผ่ใหญ่ เป็นอาคารชั้นเดียว ได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ และผู้นำชุมชนตำบลไผ่ใหญ่ มีการจัดทำข้อมูลระบบเพื่อการจัดการ DMIS ของกศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ได้มีการบันทึกข้อมูลโครงการ และรายงานผลการปฏิบัติงานได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการจัดทำแผนการปฏิบัติการ โดยการสำรวจข้อมูลบริบทพื้นฐาน ความต้องการของคนในท้องถิ่นของตำบลไผ่ใหญ่ เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน และสอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น ยุทธศาสตร์ของกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 แผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2560 ถึง 2579 คำรับรองการปฏิบัติราชการ และสรุปผลการปฏิบัติงานในระบบ DMIS ครบถ้วนสำเร็จตามกำหนดตามแผนการดำเนินงาน มีการดำเนินโครงการด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 15 โครงการ โครงการด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน 2 โครงการ ดำเนินโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน 3 โครงการ ดำเนินโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 5 โครงการ และมีผลการดำเนินการจัดการตามกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 โครงการ กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ได้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพจำนวน 3 โครงการ 1. วิชาชีพช่างพื้นฐานช่างไม้ หลักสูตร 40 ชั่วโมง 2. กลุ่มสนใจวิชาชีพงานไม้ หลักสูตร 9 ชั่วโมง 3. กลุ่มสนใจการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หลักสูตร 9 ชั่วโมง ตัวชี้วัดที่ 3 และ 4 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน และร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้น ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาในความรับผิดชอบทั้งสิ้นจำนวน 60 คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 5 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 25 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 30 คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำบัญชีลงเวลาของนักศึกษา มีตารางนัดหมายพบกลุ่ม มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา รวมถึงการมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งยังมีการจัดให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่ประสานขอความร่วมมือ ตัวชี้วัดที่ 7 และ 8 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน จากการติดตามผู้จบหลักสูตร ทั้งการเยี่ยมบ้าน การติดตามถามข่าว การรายงานผล มีผู้นำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร คิดเป็นร้อยละ 113.04% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยในกลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่ มีการจัดการส่งเสริมการอ่านให้บริการบ้านหนังสือชุมชน มีผลดำเนินการครบถ้วนทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีเป้าหมายในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน จำนวน 300 คน กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการใช้แหล่งเรียนรู้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ มาใช้บริการในกิจกรรมคือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการค้นคว้าความรู้ และการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลการดำเนินงานทั้งสิ้น 351 คน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ได้ดำเนินการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินงาน ร่วมนิเทศติดตามผล และการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย รวมถึงการสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายอย่างทั่วถึง ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานประชาสัมพันธ์ งานบัญชี งานธุรการ งานบุคลากร งานกิจกรรม 5 ส และได้รับผิดชอบกิจกรรมโครงการ การพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิต เพื่อการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาและยาเสพติด งานโครงการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อโควิด มีผลการดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน 26 รายการ และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายทุกรายการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice แบบเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชื่อผลงาน การทอเสื่อไหลสู่การพัฒนาแปรรูป มีการกำหนดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน นำแผนไปสู่การปฏิบัติ มีสรุปผลเป็นรูปเล่ม มีการเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ Google Drive และ YouTube สามารถเป็นแบบอย่างได้ ดิฉัน นางสาวฬุทัยญา คงรีรัมย์ ครู กศน.ตำบลไผ่ใหญ่ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการเป็นอย่างสูงค่ะ